อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side เช่นเคยนะ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละคร SR นะครับ ซึ่งก็คือน้อง Mika Star คนนี้นี่เองนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ Mika Star เนี่ยเป็นตัวละครที่มี Passive Skill นะครับ ต้านทานสถานะหลับนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ แต่ว่าค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มมาด้วยที่status พื้นฐานของเธอก่อนเลยแล้วกันครับ Mika Star เป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์นะครับ คอส3นะ สามารถโจมตีได้ทั้งอากาศและพื้นดินนะครับ พลังชีวิตของน้องเขานะ 29,000นะครับ พลังโจมตี 3,001 นะครับ ก็กลางๆนะของสาย support นะครับ พลังป้องกัน 245 ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะ Critical 700 นะครับ ความแม่นยำ 400 หลบหลีก 600 นะครับ ก็เป็น stat ค่อนข้างที่จะกลางๆ ค่อนไปยังน้อยเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่สาย support ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ที่เด็ดของสาย support เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ skill นะครับ เดี๋ยวไปดู skill ของน้องเขากันนะครับ เริ่มด้วยที่ skill โจมตีปกตินะฮะ Mika Star ก็จะใช้เป็นเหมือนดินสอเนาะโจมตีไปนะครับ เป้าหมายแค่1นะครับเลเวล2 3 4 5เนี่ยก็ความแรงนะครับ แรงขึ้น 5%ตามลำดับนะครับ ก็จุดเด่นของน้องเขาอยู่ที่ Passive Skill นะครับ Passive Skill นะ เมื่อลงสนามนะครับ unit ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ จะได้รับ buff ต้านทานสถานะนอนหลับนะ และได้รับค่าหลบหลีกอีก 200 หน่วยด้วยกันนะครับ และเมื่อทำการโจมตีปกติครับ หลังจากใช้ skill พิเศษหรือท่าไม้ตายแล้วเนี่ย จะทำการลดพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูลง 10%เป็นเวลา 60 วินาทีด้วยกันนะ แต่ว่า skill นี้จะไม่มีผลกับบอสนะครับเลเวล 2 3 4 เนี่ย จะเพิ่มค่าหลบหลีกตามการลดพลังชีวิตนะครับ สูงสุดที่ 20%ด้วยกัน โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ แล้วเพิ่มเป็นไอ้พวกค่าเป็นหน่วยนะ ลงใน status เลยนะครับ ที่เลเวล 4 เนี่ยอยู่ที่ 40%เลยนะครับ แล้วก็ที่เลเวล 5 นะครับ จะเพิ่ม debuff ลดผลฟื้นฟูนะครับ 25%นะครับ เมื่อทำการโจมตีปกติหลังจากใช้ skill พิเศษหรือว่าท่า ultimate นะฮะ จุดเด่นของน้องเขาก็อยู่เนี่ยแหละ passive นะครับ ลงมาแล้วก็กันหลับให้เพื่อนๆรอบๆนะครับ แต่ตัวเองเนี่ยหลับได้นะฮะ จากที่ลองใช้งานนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มค่าหลบหลีกแล้วก็ตามการลดพลังชีวิตสูงสุด ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเหมาะกับสายหลบเหมือนกันนะครับ ถัดมาครับสกิลพิเศษนะครับ cooldown อยู่ที่ 24 วินาทีครับ เป้าหมาย2นะฮะก็ท่านี้ครับ Mika Star จะร่ายเวทครับสร้างความเสียหาย เป็นพื้นที่นะครับ แก่เป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่รับความเสียหายเนี่ยจะถูกลดพลังโจมตีลง 10%นะครับเป็นเวลา 8 วินาที นะครับโดยที่เลเวล 2 3 4 ครับ ความแรงสกิลนี้จะแรงขึ้น 5% 5%แล้วก็ 15%ตามลำดับ โดยเลเวลที่ 5 ครับ เป้าหมายที่รับความเสียหายจะถูกลดพลังโจมตีเป็น 25%นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่โอเคอยู่นะครับทำให้ศัตรูครับลดพลังโจมตีครับลงได้นะครับ เยอะอยู่นะ ถัดมาครับท่าไม้ตายครับ cooldown 58 วินาทีครับ เป้าหมาย 3 นะ ท่านี้ Mika Star จะเรียกดาวออกมาครับ สร้างความเสียหายเป็นพื้นที่นะครับ แก่เป้าหมายนะครับ หลังจากนั้นจะทำการเพิ่มค่า critical damage ของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ 25%นะครับ เป็นเวลา 12 วินาทีด้วยกันนะ และเป้าหมายที่รับความเสียหายเนี่ย จะติดสถานะ stun ด้วยครับ เป็นเวลา 4 วินาทีด้วยกัน นะครับเลเวล 2 3 4 เนี่ย damage สกิลจะแรงขึ้น 5% 5%แล้วก็ 15%ตามลำดับนะครับ ส่วนเลเวลที่ 5 เนี่ย เป้าหมายที่รับความเสียหายจะถูกลบ barrier และไม่สามารถรับ barrier ได้เป็นเวลา 12 วินาทีนะครับ แต่ท่านี้ก็ไม่มีผลกับบอสนะครับ เอาละครับ ดูจากสกิลทั้งหมดแล้วเนี่ย จุดเด่นของเธอก็จะค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงนะครับ เพราะว่า passive ของเธอเนี่ยจะกันสถานะหลับได้นะ ซึ่งเอาไว้จัดการ ลิลลี่โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เป็นตัวแก้ทางลิลลี่แหละว่างั้นดีกว่านะครับ ส่วนสกิลพิเศษนะก็ลดพลังโจมตีของศัตรูนะครับ 25%แล้วก็ท่าไม้ตายก็ดีนะ ทั้ง stun ได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Critical Damage ของพันธมิตรนะครับ แล้วก็โดนลบ barrier ด้วยนะครับของศัตรูนะ แต่ cooldown ค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะครับ 58 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาไปดูสกิลแอนิเมชันของเธอกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่ครับ Mika Star ครับ ลงมาปุ๊บ นี้เป็นสกิลพิเศษนะ แทงดินสอเข้าไปปุ๊บก็ศัตรูครับลดพลังโจมตีลง 25%เลยนะฮะ อันนี้โจมตีปกติไม่มีอะไรนะครับ เมื่อกี้ลงสนามมาก็เพื่อนๆที่อยู่ใน area โดยรอบนี้นะครับ จะไม่ติดสถานะหลับนะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเธอ แล้วก็ยังเพิ่มค่าหลบหลีกด้วยนะครับ 200 นะ ดูท่าไม้ตายกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ
마지막은 화려하게 가는 게 좋겠지?
นี่ครับท่าไม้ตายครับศัตรู stun ด้วยนะ 4 วินาทีนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
대미를 장식할 시간이네.
นี่ครับประมาณนี้ครับมิกะนะฮะ ถัดมาครับมาดูของสวมใส่ของ Mika Star กันบ้างนะครับ เนื่องจาก skill ของ Mika Star เนี่ยโดดเด่นไปทาง passive ครับกับตัว skill พิเศษแล้วก็ skill ท่าไม้ตายนะครับ ของสวมใส่ที่ควรใช้ก็คือเซต cooldown นะครับ ออฟรองก็เน้นไปทาง cooldown ชาร์จ skill ไปเลยนะครับเพื่อที่ใช้ skill พิเศษแล้วก็ skill ท่าไม้ตายได้บ่อยๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวถัดไปก็จะไปดู การลงสนามใน PVP นะครับเพราะว่า Mika Star เนี่ยใน PVE ก็เอาเป็นตัวแถมนะแต่ก็ไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นะครับฉะนั้นผมก็จะข้าม PVE ไปเลยนะ เอาละครับเดี๋ยวมาพูดเรื่อง PVP สักนิดนึงนะครับ Mika Star เนี่ย ในสนาม PVP นะครับเอาไว้เป็นตัว anti ลิลลี่นะโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ลิลลี่เนี่ยใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก็เอา Mika Star ลงมาแก้ทางได้นะครับเพราะว่า passive ของเธอครับต้านทานสถานะหลับนะครับให้กับเพื่อนๆรอบๆนะครับแต่ตัวเธอเนี่ย ติดหลับได้นะครับ <laughs> อันนี้ตลกมากเลย นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก skill พิเศษของเธอนะลดพลังโจมตีศัตรูครับ 25% นะครับแล้วก็ท่าไม้ตาย stun ศัตรูได้เพิ่ม critical damage ฝั่งเราได้นะครับแล้วก็ลบ barrier ศัตรูได้อันนี้ก็จะเป็น damage เสริมไปนะครับแต่ต้องบอกว่านิดนึงครับว่าเลือดน้องมิกาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ก็จะตายง่ายหน่อยนะครับฉะนั้นการลงสนามก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าใน PVP Mika Star จะมีประโยชน์แค่ไหนนะฮะ
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까. 저 발버둥 쳐보세요.
제 정상입니다.
제법인데요?
여러분의 인사고가는 제게 맡겨주세요.
그 따위 실력으로?
뭐가 낫잖아 봐야지. 세상의 실수.
지금은
낫잖아 봐야지. 걸렸다. 이런 날 제거하겠다. 맛을 보여주지.
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠. 어디? 네? 시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠.
더 발버둥 쳐보세요.
시작도 안 했는데 뻔한 거야?
어디?
가버려라.
일단 실력으로?
조금 이번에 치르자고. 물을 맛을 보여주지. 가슴 떨려라 주시다니.
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠.
이건 어때? 조용히 도움이 필요한가? 널 위한 거다. 후보로 추천드릴게요.
더 발버둥 쳐보세요.
맛을 보여주지.
제법인데요?
한 번에 치르자고. 맛을 보여주지. 출격합니다. 고생하셨어요, 여러분. 모조리 얼려드리죠.
과감한 장치군요.
어디? 실력 좀. 시끄럽군요. 조용하게
쇼를 시작합니다. 어디?
어디? 더 발버둥
얘들아, 도와줘.
제법인데요?
돌아가. 가버려라. 잘 봐줘.
제법인데요?
이번에 치르자고.
일단 실력으로?
이제 그만해요. 도망 못 쳐. 내가 왔으니까 안심.
심층
제로
시작.
멈추세요. 타겟 발견했어. 뛰게 두지 않겠어. 목격자를 제거하겠다.
저 발버둥 쳐보세요.
맛 보여주지.
지금이
한계가 다녀올게요, 선생님. 날뛰게 두지 않겠어. 이 눈보라 속에서 도망칠 길은 없음. 여러분의 인사고과는 제게 맡겨주세요. 장식할 시간이네.
돼요. 어차피 사라질 제법인데요.
이번에 치우자고.
제법인데요.
고개를 조아려라.
저 발버둥 쳐보세요.
나
제법인데요.
포기하시죠. 일 똑바로 떠야죠. 다 버려라. 고생하셨어요, 여러분.
เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวตัวละคร Mika Star นะครับ ก็จะสังเกตได้ครับว่าในสนาม PVP นะครับเวลาเอาเธอลงเนี่ยคนที่มีลิลลี่นะ เขาก็จะหลีกเลี่ยงในการเอาลิลลี่ลงนะครับเพราะว่าเขาก็รู้เลยว่าเอามาแล้วเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์ลิลลี่ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเห็นได้ว่า Mika Star เนี่ยค่อนข้างบอบบางนะลงแล้วตายง่ายมากนะครับ ก็ผมสรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับในความ น่าเปิดหานะแล้วก็ประโยชน์ของน้องนะครับตัวละครตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานนะครับก็จะต้องเน้นไปทาง PVP เท่านั้น นะครับใน PVE เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ามีตัวละครตัวอื่นที่มีประโยชน์มากกว่าเธออีกเยอะเลย นะครับส่วนใน PVP เนี่ยความคุ้มค่าเนี่ย ผมก็ให้คะแนนค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าในการเจอลิลลี่ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็คาดเดาไม่ได้นะครับ แล้ว น้องเนี่ยก็ตายง่ายมากด้วยนะครับ เราเอาคอส3ไปให้ตัวอื่นนะครับ น่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับ โดยรวมเนี่ยผมสรุปนะครับว่า ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ตู้นี้ไม่ค่อยเปิดหา ไม่ค่อยน่าเปิดหาสักเท่าไหร่ นะครับสำหรับ Mika Star นะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะ แล้วก็มีเอกลักษณ์นิดนึงครับ เบียวๆด้วย นะครับผมก็ ใครที่ ชอบในเรื่องของ artwork นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของความคุ้มค่าในการใช้งานเนี่ย ค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับ นะอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปทั้งหมดแล้วนะครับ ของการรีวิวตัวละคร Mika Star นะครับ สาวน้อย น่ารักผู้ใช้ดินสอคนนี้นะครับ ถ้าคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครตัวนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์กันมาในใต้คลิปกันหน่อยละกันนะครับ วิดีโอนี้ครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
연필이 커지는 마술 보여줄까? 어? 뒤를 보면 안 돼.